สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ KanaKiss เย้และในตอนนี้นะคะ กระแสของเจ้าการ์ตูนมินเนี่ยนเนี่ยมาแรงมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยการ์ตูนมินเนี่ยนเนี่ยได้ออกภาคสามมาแล้วอ่าคะน้าเนี่ยก็อยากจะดูมากๆเลยนะคะกะว่าจะหาเวลาไปดูในโรงหนังให้ได้เลยค่ะอ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่า และในวันนี้นะคะคะน้าเนี่ยก็ได้นำเจ้าตัวมินเนี่ยนเซอร์ไพรส์มารีวิวด้วยค่ะจ้าจ้า โอ้โห นี่เลยค่ะ น่ารักสุดๆ และเจ้ามินเนี่ยนเซอร์ไพรส์ที่คะน้าเนี่ยนำมารีวิวในวันนี้ก็มีทั้งหมดถึง สิบสอง ตัวเลยค่ะ เย้ ซึ่งคะน้าขอบอกก่อนนะคะ ว่าคะน้าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าด้านในเนี่ยเป็นอะไรนะคะ เพราะว่าคะน้าเนี่ยไม่เคยซื้อมาเล่นค่ะ เพิ่งจะเคยซื้อครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาแกะลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ เอาละค่ะอยากรู้แล้วค่ะว่าจะมีอะไรอยู่ในตัวมินเนี่ยนนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปเปิดลุ้นกันเลยตะแนวมินเนี่ยนตัวที่หนึ่งค่ะ มาแกะลุ้นกันว่าจะมีอะไร นี่นะคะ หน้าตาเจ้ามินเนี่ยนเนี่ยน่ารักมากๆเลย นี่ค่ะ ให้ดูนะ โอ้โห น่ารักสุดๆค่ะ เขาก็จะมีพลาสติกนะคะซีลมา เดี๋ยวคะน้าก็จะแกะพลาสติกนี่แหละออก แกะได้แล้วพอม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 หุยมีอะไรบ้างเนี่ยเจแนวนี่เลยค่ะ ก็แกะออกมาแล้วก็เป็นเปลือกสองอันนี้นะคะเอ้ยน่ารักมากเลยแล้วเราก็ประกบเข้าที่เดิม ก็ทำเป็นแบบโมเดลตั้งโชว์ได้นะคะ น่ารักมาก และนี่เลยจ้าใบที่เขาให้มานะคะ ก็จะเป็นรูปเหล่ามินเนี่ยนต่างๆนะคะ และจะเป็นของที่อยู่ด้านในนะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีขนมมาให้ด้วยค่ะ เออ น่าจะเป็นลูกอมนะคะ เดี๋ยวมาชิมดีกว่าอึ๊บเม็ดเล็ก ๆ แบบนี้ค่ะ ชิม มันเป็นลูกอมแบบเป็นน้ำตาลน้ำตาลนะคะไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่หวานๆอย่างเดียวค่ะเฟียวแล้วก็มีสติกเกอร์ด้วยค่ะ เป็นเจ้ามินเนี่ยนอยู่ในชุดแดกคิวล่าค่ะ และอันสุดท้ายที่อยู่ในมินเนี่ยนเซอร์ไพรส์ก็คือแต่ นี่เลยจ้า มันจะเป็นแบบตัวยางๆนะคะ คล้ายๆโมเดลยางอะ่ะ แต่มันเป็นแบนๆนะคะ แล้วก็มีฐานมาให้เสียบนะ เป็นเจ้าบ๊อบค่ะ นี่เสียบลงไปอย่างนี้อึ๊บพอเสียบเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ เอาไว้ตั้งโชว์นะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวที่สองแกะพลาสติกออกก่อน เออ อะจึ๊บเออเปิดแล้วนะอ่าเปิดด้านข้างแบบนี้ค่ะ Hello และแน่นอนค่ะ มีลูกอมเหมือนเดิม สติกเกอร์ และนี่เลยจ้า เป็นโมเดลยางเหมือนเดิมค่ะ แต่เป็นมินเนี่ยนตัวใหม่ เจ้าตัวนี้ชื่อว่าสจวตนะคะ ที่ชอบเล่นกีตาร์ค่ะ อ่า น่ารักมากๆเลย เสียบลงไปค่ะอ่า ต่อมา มินเนี่ยนเซอร์ไพรส์ตัวที่สามค่ะ แกะพลาสติกออกอู้อ่ะ อืม พร้อมแล้ว เปิดกันเงี้ ลูกอมจ้า สติกเกอร์มินเนี่ยนถือไหไว้บนหัว แล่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 เจ้าบ๊อบอีกแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นคนละอิริยาบถกันนะคะ เจ้าบ๊อบน่ารักมากเลยค่ะคะน้าชอบนะ ดูเป็นแบบมินเนี่ยนที่อื่นๆมาก <laughs> เสียบลงไป นี่นะจ๊ะ เสียบเรียบร้อยแล้ว ต่อมา มินเนี่ยนเซอร์ไพรส์ใบที่สี่ค่ะ อืม เปิด อันนี้แปลกมากเลยค่ะ เพราะว่ามันได้มาไม่ครบอะนี่นะมีลูกอมหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีสติกเกอร์ค่ะ แล้วที่จริงอะมันจะต้องมีแบบของเล่นยางใช่ไหมแต่นี้มันมีแค่ตัวฐานอะแล้วมันก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วค่ะนี่ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อะ <laughs> เสียใจหนักมาก หายไปจริงๆนะ ไม่ได้โกหก คือมันไม่มีค่ะ ต่อมาค่ะมินเนี่ยนเซอร์ไพรส์ตัวที่ห้าแกะพลาสติกออกชวบ ลูกอมหลากสีจ้า สติกเกอร์ เออ สติกเกอร์นี่ดีนะคะ ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ เป็นเจ้าบ๊อบนะคะ ถือตุ๊กตา น่ารักน่าเอ็นดูมากเลย น่ารักสุดๆค่ะ ชอบ จุ๊บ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 ต่อมาตัวที่หกค่ะ ฮ่าแชวบลูกอมเหมือนเดิม <laughs> สติกเกอร์นี้ตลกมากเลยนะคะ เป็นชาวป่าค่ะ น่ารัก แล้วก็นี่เลยจ้า เป็นโมเดลยาง เจ้าเควินนะคะ จุ๊บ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 เจ็ดค่ะ เปิดกัน ลูกอม สติกเกอร์ แล้วก็เจ้าสจวตหันข้างนะคะ ทำหน้าแบบ อืม ฉันหล่อไหม <laughs> ฮัมฮัมฮัมต่อไปค่ะ มินเนี่ยนตัวที่แปด จ้าดำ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 ลูกอมจ้า สติกเกอร์ อันนี้ได้ไปแล้วค่ะ และก็เจ้าเควิน อันนี้ก็ได้ไปแล้วเหมือนกันจ้า ต่อมาตัวที่เก้าค่ะ เออ เออ ลูกอมค่ะ สติกเกอร์ อันนี้ก็ได้ไปแล้วเหมือนกัน แล้วก็เจ้าบ๊อบ เจ้าบ๊อบที่ทำท่าแบบนี้ค่ะจ้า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 ต่อมาค่ะ มินเนี่ยนตัวที่สิบแล้วเออแกะง่ายมากอันนี้ ลูกอมงับ มินเนี่ยนถือไหอยู่บนหัว เหมือนเดิม เจ้าบ๊อบอีกแล้วค่ะแนวมีสามตัวแล้วจ้า ต่อมาค่ะ ใบรองสุดท้ายใบที่สิบเอ็ดแล้ว ยูฮู เปิด one two three ลูกอมค่ะ สติกเกอร์อันนี้ได้ไปหรือยังจำไม่ได้ค่ะ แล้วก็เจ้าสจวตสุดเท่นะคะ ถือกีตาร์น่ารักสุดๆ อีอีต่อมาค่ะ มินเนี่ยนเซอร์ไพรส์ตัวที่สิบสองแล้ว อืม หมดแล้วค่ะ เปิดเชียว ลูกอม สติกเกอร์มินเนี่ยนแดคิวล่า แล้วก็เจ้าบ๊อบทำท่าชัยโยนะคะ น่ารักมาก อันนี้ได้ไปแล้วแต่ชอบค่ะ น่ารัก นี่เลย แกะทั้งหมด สิบสอง ตัวแล้วนะคะ เจ้าตัวเนี้ยน่ารักจริงๆค่ะ มาดูซิว่ามีอะไรบ้าง อ่า ก็จะมีลูกอม มีสติกเกอร์ แล้วก็มีโมเดลยางนะคะที่ ตัวหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะหนึ่งอัน รู้สึกเศร้าเล็กๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เจ้ามินเนี่ยนน่ารักนะคะ ให้อภัย อีอีเอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวมินเนี่ยนเซอร์ไพรส์ทั้ง สิบสอง ตัวนะคะคะน้าชอบมากๆเลยนะคะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ แม้ว่าของด้านในเนี่ยก็จะหายบ้างหรือว่าซ้ำบ้างแล้วก็มีแบบเดียวบ้างเนี่ยแต่รู้สึกว่ามันน่ารักนะคะ ให้อภัยค่ะ นี่นะดูสิตัวเนี้ยนะ เก็บไว้สะสมได้ค่ะ น่ารักมากจริงๆ นี่คะน้าชอบมินเนี่ยนค่ะ เอาเป็นว่าถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไหนเนี่ยที่ชอบมินเนี่ยนเหมือนคะน้าเนี่ยก็สามารถมาเม้นบอกกันได้นะคะ เราจะได้แบบเป็นสาวกเดียวกันค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะคะน้าเนี่ยคงจะต้องลาไปก่อนละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe คะน้าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากคะน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนละค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ